สวัสดีค่ะทุกคน Happy New Year ปีใหม่กันนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่นะ เอาล่ะก็จะมาแนะนำตัวกันนะ ที่ชื่อว่าล้อมกันที่ตาสีฟ้าๆนั่นน่ะ ล้อมกัน ขอใช้นามแฝงว่าล้อมกันนะล้อมกันแล้วกันนะนามแฝงนะนามแฝง แล้วก็อีกสองตัวที่เหลือก็มัสคอตพี่เอง ที่ไม่มีชื่อเรียกมัสคอตไปงั้นแหละ ไม่มีชื่อให้ Story by Me EP 0นะก็จะมาเล่าอะไรประวัติย่อๆน้องพร้อมกันก็จะเป็นคนที่เงียบๆหน่อย ค่อนข้างเงียบๆนิดหน่อยก็จะพูดบ้างเล็กน้อย ส่วนมัสคอตที่ผมสั้นนั้นน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างร่าเริงบ้าๆหน่อย <laughs> อย่างนั้นแหละ เปิดเสียงดังกันหน่อยนะฮะ เพราะว่าถ้าเราพูดเสียงดังนะ น้องๆที่เปิดเสียงดังดูนะเดี๋ยวหูแตกกัน <laughs> เข้าใจแหละ ว้าว จะได้ยินเสียงกังหันนะ เพราะที่บ้านมีกังหันด้วยแหละ เห็นไหมเสียงกังหัน ดังกว่าสิ เสียงกังหันเนี่ยมันดังกว่าเสียงพี่พูดอีก <laughs> มัสแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นคนที่ขี้หัวร้อนหน่อยๆ character ของนางที่เป็นดาว เราเรียกว่าน้องผมยาวแล้วกันนะ น้องผมยาวเขาจะขี้หัวร้อนหน่อย หัวร้อนบ่อยนิดนึง <laughs> แล้วก็มือหนัก ใช่ น้องทำเพื่อนมันแตก แล้วก็ตบเพื่อน หัวฟาดพื้น หัวฟาดเหล็ก เพื่อนของน้องคนนั้นก็ไม่สบายไป ไม่มีอะไรจะพูดเยอะละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ